สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดชูเก็ตสไตล์ฝรั่งเศสค่ะ ตั้งหม้อเปิดไฟกลางใส่น้ำ น้ำตาล เกลือ กับเนยสดค่ะ รอให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดี ปิดไฟยกลงจากเตาค่ะ ใส่แป้งสาลีลงไปเลยค่ะ ตอนร้อนๆเลย คนเร็วๆให้ส่วนผสมดูดน้ำให้มันทั่วถึงค่ะ นำกลับไปตั้งเตาอีกเทื่อเปิดไฟอ่อนค่ะ คนไปจักสามสี่นาทีให้ส่วนผสมสุกใสขึ้นนิดนึงค่ะ ปิดไฟยกลงเทใส่อ่างผสม ปาดเกลี่ยๆให้กระจายออกพักให้อุ่นค่ะ ตีไข่ให้แตกก่อนผสมค่ะ ค่อยๆทยอยเทไข่ลงตีจนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ บ่ได้ตีโดนเด้อค่ะ ตีแค่สองสามนาทีพอเข้ากันก็พอค่ะ เอาแค่ส่วนผสมเนียนเข้ากันดีก็พอแล้วค่ะ วิธีเช็กยกตะกร้อขึ้นเบิ่ง ส่วนผสมของแป้งสิบ่ไหลลงทันที จะอยู่ในรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมแบบนี้ โดนกว่าจะไหลลง ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ มื้อนี้ใช้หัวบีบแบบธรรมดา ถ้าบ่มีหัวบีบสามารถใส่ถุงแกงแล้วก็ตัดก้นข้างหนึ่งบีบได้เลยค่ะ รองกระดาษไขก่อนบีบ บีบห่างกันนิดนึงเพื่อโตเพิ่นพองขึ้นค่ะ ปลายเพิ่นแหลมๆบ่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำแตะๆลง ใช้นิ้วมือจุ่มน้ำกดส่วนที่แหลมๆเก็บให้สวยงามค่ะ โรยเกล็ดน้ำตาลให้ทั่วแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เปิดพัดลมนำค่ะ เตาน้อยกับเตาใหญ่เวลาอบบ่ส่ำกันเด้อค่ะ บ่ต้องตรงตามเวลาเป๊ะๆก็ได้ค่ะ ต้องสังเกตสีขนมเราพร้อม เพราะว่าเตาแต่ละบ้านนี่สิบ่คือกันค่ะ สุกแล้วค่ะ ชูเก็ตฝรั่งเศส ถ้ามักกรอบกว่านี้ใช้ไม้จิ้มซ้ายขวาแล้วอบต่ออีกห้านาทีค่ะ กรอบนอกกวงในค่ะ เอาออกจากเตาควรพักบนตะแกรงจะได้กรอบนานค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ